สวัสดีครับไกด์ล้านนาจาก YouTube Channel TheGuidelanna ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แก่งคุดคู้นะครับ ผมเป็นจุดชมวิวจุดแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ของอำเภอเชียงคานครับ ตอนนี้หน้าน้ำนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ จริงๆแล้วแก่งคุดคู้นี่ก็จะเป็น โขดหินนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่ กลางน้ำนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามาช่วงหน้าแล้งเนี่ย มันก็จะมีเป็นช่องแคบเล็กๆนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งอำเภอเชียงคานเนี่ยให้น้ำไหลผ่านนะครับ จะเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยทีเดียว แต่ตอนนี้หน้าน้ำเยอะนะครับ เราอาจจะไม่เห็นแก่ง นะครับ เห็นอยู่นิดเดียวนะครับ เป็นแค่กระแสน้ำเดี๋ยวเราไปดูครับ ตรงนี้ที่ผมเดินมานี่คือเขาเรียกว่าเป็นจุดชมวิวนะครับผม ย่านตรงนี้ก็จะมีร้านของฝากของที่ระลึกนะครับ เสื้อผ้าขนม โดยเฉพาะมะพร้าวแก้วครับ เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปจุดชมวิวครับ ร้านขายของผ้าฝ้ายนะครับ เสื้อเชียงคานเยอะมากครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นจุดชมวิวที่แก่งคุดคู้นะครับผม นั่นครับตรงนั้นครับ เป็นแก่งอยู่กลางน้ำนั่นนะครับ ตอนนี้หน้าน้ำนะครับ น้ำเยอะอาจจะไม่เห็น เห็นไม่ชัดเจนนะครับ นี่ครับเป็น บริเวณที่เรียกว่าแก่งคุดคู้เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูพอดีเขามีรูปอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ถ้าเกิดน้ำแห้งๆเนี่ยแก่งคุดคู้จะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ จะเป็นแก่งเกาะแก่งนะครับ ที่ โขดหินที่อยู่กลางน้ำโขงแบบนี้ครับ นี่ครับแก่งคุดคู้นะครับผม นี่ครับเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราเทียบกับวิวทิวทัศน์ของจริง ถ้าเกิดดูภูเขาตรงนี้นะครับ นี่ครับก็คือตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่นะครับบริเวณเพราะฉะนั้นบริเวณที่เป็นโขดหินก็คืออยู่ตรงนั้นครับอยู่ตรงด้านซ้ายของเขาที่เป็นเชิงเขาด้านที่ลาดลงมานั่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึง นะครับ ถ้าเราเทียบกับรูปที่อยู่บนป้ายนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับภูเขา ลูกนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่ เทียบกับของจริงนะครับ อ๋อน่าจะตรงนี้ครับตรงนี้ครับขอโทษครับ อยู่ตรงภูเขานี่ครับภูเขาที่คล้ายๆพีระมิดตรงนี้ครับนี่ครับ แล้วก็ชายเขาอีกด้านหนึ่งที่อยู่ นี่ครับเป็นที่ลาดก็คือจะน่าจะเป็นเขาลูกนี้ครับ เพราะงั้นโขดหินที่อยู่ นะครับ ที่เป็นแก่งก็คืออยู่ตรงนี้ครับ อยู่ในรูปนะครับอยู่ตรงนี้ครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น คล้ายๆเป็นชายหาด โค้งไปนะครับ นี่ครับแก่งคุดคู้ครับถ้าเกิดเราอยากจะเห็นโขดหินนี่ก็ต้องมาผมว่าหน้าหนาวก็น่าจะเห็นแล้วนะครับหน้าหนาวน้ำจะน้อยกว่านี้เยอะ นี่ครับแก่งคุดคู้สุดแดนสยาม ที่เชียงคานครับ ครับผมแล้วพบกันใหม่ครับจาก YouTube Channel TheGuidelanna ครับผมขอบคุณครับ